แล้วสังกะสีเนี่ยก็ยังจะช่วยในเรื่องของการสร้างเซ็กส์ฮอร์โมนเหมือนกันนะจ๊ะ ก็คือทางเทสโทสเตอโรนกับเอสโตรเจนเลยนะ โดยเฉพาะในผู้ชายนี่คือสำคัญสุดๆ ต้องกา 3 ดาว เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ต้องกิน zinc วันละ 75 มิลลิกรัมนะจ๊ะต่อวันนะ ในผู้หญิงจะกิน zinc แค่ไม่เกินวันละ 50 มิลลิกรัมต่อวัน สรุปก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะเราก็มารู้จักในเรื่องของตัววิตามินเกลือแร่นะที่มีผลต่อในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนที่สำคัญในวัย 40 บวกสวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยเราก็จะคุยกันถึงในเรื่องของว่ามันมีวิตามินตัวไหนบ้างนะที่มันช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมน คือตัวฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าฮอร์โมนสังเคราะห์กับฮอร์โมนที่เลียนแบบธรรมชาติเขาเรียกว่า bioidentical hormone คือฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์ได้เหมือนธรรมชาติ ซึ่งมันจะต่างจากตัวแรกที่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ เช่นยาคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์นะแต่ว่าในวัย 40 กว่า 50 กว่าเนี่ยที่จำเป็นจะต้องปรับฮอร์โมนเนี่ยนะคะฮอร์โมนตัวที่เหมาะนะแล้วก็ปลอดภัยนะคะไม่อันตรายแล้วก็ไม่ได้ทำให้แบบมีความเสี่ยงไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับมะเร็งเลยเนี่ยก็คือในกลุ่ม bioidentical hormone ที่ออกฤทธิ์เหมือนธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้นะเราก็จะคลายกังวลเรื่องของมันจะอันตรายกับเราไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกชนิดถูกนะคะมันก็จะไม่ได้มีอันตรายอะไรแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมะเร็งเลยทีนี้ในส่วนของ bioidentical hormone เอาง่ายๆก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายเรามันสร้างขึ้นมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการควบคุมความเครียดเช่นคอร์ติซอลฮอร์โมนฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยก็ใช่นะ growth hormone ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างซ่อมแซมนะแล้วก็การเจริญเติบโตต่างๆของร่างกายก็ใช่ถูกไหมที่สำคัญในวัย 40 กว่าเนี่ยที่มีบทบาทมากๆเลยก็คือเรื่องของเซ็กส์ฮอร์โมนเซ็กส์ฮอร์โมนมัน drop ไปเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะคือฮอร์โมนของคนเราเนี่ยมันจะ peak สุดเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ตอนอายุ 25 นี่คือสมบูรณ์ที่สุดนี่หมายถึงฮอร์โมนโดยรวมทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าคุณหมอเคยพูดว่า 35 ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าเราดูแยกเป็นตัวๆนะหลัง 35 เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนเพศโดยเฉพาะในเรื่องของความแก่ของร่างกายของเราเนี่ยอายุ 35 เนี่ยมันเริ่มแบบมี aging sign หลายๆอย่างแล้ว แล้วก็หลัง 35 ฮอร์โมนมันก็จะ drop ลงแล้วเขาถึงบอกว่าอย่างผู้หญิงเนาะมันก็จะมีแบบพวกอนุมูลอิสระใดๆเกิดขึ้นเยอะมากนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงจะมีการตกไข่ทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ไข่มันตกมันก็จะใช้พลังงานมากในช่วงระหว่างตกไข่ก็จะเกิดอนุมูลอิสระมากรังไข่มันก็เหี่ยวแก่ฝ่อไปเรื่อยๆนะตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มมีประจำเดือนตัวรังไข่อ่ะมันก็จะเกิดอนุมูลอิสระมาทำลายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาถึงบอกว่าอายุหลัง 35 เนี่ยนะคะคือมันก็จะ ไม่เหมาะสำหรับวัยที่จะแบบเจริญพันธุ์ตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นหลัง 35 ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็จะต้องตรวจอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามันจะมีผลจากพวกอนุมูลอิสระพวกนี้เข้ามาแบบเกี่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาถึงแนะนำว่าถ้าจะเก็บไข่ก็ต้องเก็บไข่ตอนอายุประมาณ 25 ไม่เกิน 30 ช่วงนี้คือกำลังดีนะถ้าใครจะเก็บไข่ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าร่างกายของเราอ่ะมันแก่ลงไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ฮอร์โมนสำคัญยังไงนะคะตัวฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ life cycle ของเซลล์ของเราอะนะคะมันจะมีผลต่อในเรื่องของวัฏจักรของเซลล์งั้นถ้าเกิดว่าฮอร์โมนของเรามันสมบูรณ์ดีมันก็จะทำให้วัฏจักรของเซลล์มันดำเนินไปได้ด้วยดีมันก็จะแบบช่วยในเรื่องของแบบมันไม่แก่เร็วมันไม่ป่วยเร็วแล้วเราจะดูแลเรื่องฮอร์โมนธรรมชาติของเรายังไง basic เลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีนาฬิกาชีวภาพของมันอยู่ยกตัวอย่างเช่นตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนเมลาโทนินใช่ไหมถูกปล่อยออกมาเพื่อที่จะทำให้เราง่วงถ้าเราไม่ดื้อเราง่วงแล้วเราก็เข้านอนตามกลไกธรรมชาติเราก็จะไม่ไปฝืนแบบ cycle ของฮอร์โมนนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดนะแล้วก็ช่วงประมาณตี 5 6 โมงเช้าตัวฮอร์โมนที่มันจะทำงานสวนทางกันกับเมลาโทนินก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมน2ตัวนี้ถือว่าเป็นฮอร์โมนตัวที่สำคัญในการที่จะควบคุมนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเราเพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยคอร์ติซอลฮอร์โมนมันจะสูงขึ้นมาพร้อมกันกับอินซูลินฮอร์โมนนี่เราพูดถึงฮอร์โมน3ตัวแล้วนะถ้าเกิดเริ่มมีภาวะแบบฮอร์โมนทำงานผิดปกติก็จะสังเกตได้จากอะไรอย่างเราพูดถึงเมลาโทนินอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าหลายคนจะเริ่มมีอาการนอนไม่หลับอันที่2นะก็คือ adrenal fatigue หรือภาวะต่อมหมวกไตล้านะถ้าเกิดว่าฮอร์โมนมันแปรปรวนนะสังเกตง่ายๆเลยนะมันจะมาพร้อมกับอาการนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่อยากลุกจากเตียงแล้วที่สำคัญก็คือต้องใช้กาแฟในการที่จะลากสังขารตัวเองอาจจะกินกาแฟวันหนึ่ง2 3 4 แก้วเพื่อที่จะกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ส่วนเรื่องของอินซูลินอ้วนไม่ได้แบบทานอาหารให้มันเป็นมื้อช่วงเวลาแล้วไม่มีช่วงหยุดพักเลยแต่ทีเนี้ยพอแบบวัย 40 up เวลาที่เราทำงานหนักฮอร์โมนที่มันจะเจอได้อีกอันหนึ่งนะนั่นก็คือภาวะในเรื่องของไทรอยด์ฮอร์โมนมันจะต่ำที่จะสังเกตได้ง่ายๆก็คือ 1 จะเริ่มเฉยๆไม่ค่อยอยากออกไปไหนอ่ะมีน้ำหนักตัวขึ้นแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของเซ็กส์ฮอร์โมนนะในผู้หญิงก็จะเด่นเรื่องเอสโตรเจนในผู้ชายก็จะเป็นในกลุ่มของพวกเทสโทสเตอโรนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราพูดถึงกลุ่มของแบบเซ็กส์ฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีหลายตัวที่มันเป็นองค์ประกอบกันอยู่อันนี้ก็คือเป็นแบบฮอร์โมนพื้นฐานที่พวกเราจะต้องรู้จักเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะกินโปรตีนให้เพียงพอนี่คืออย่างที่1นะวิธีปรับนะอย่างน้อย1กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันนะและให้หลากหลายด้วย มันก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างฮอร์โมนกลุ่มของเปปไทด์ฮอร์โมน แล้วก็ในนี้มันจะมีฮอร์โมนที่เป็นในกลุ่มของสเตียรอยด์ฮอร์โมนอยู่ด้วย เช่นคอร์ติซอลหรือเซ็กซ์ฮอร์โมนนะ พวกนี้มันก็จะเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมน อะไรที่เป็นวัตถุดิบนะสำหรับสเตียรอยด์ฮอร์โมนมันก็คือคอเลสเตอรอล ทานคอเลสเตอรอลได้เป็นปกติได้เลยอย่างเช่นไข่ไก่วันละ 1-2 ฟองเนี่ยสามารถทานได้ทุกวันเป็นปกติ แต่ว่าไม่ขาดคอเลสเตอรอลนะอะไรคือไม่ขาดคอเลสเตอรอลเช่น อย่างบางทีหลายคนเนี่ยกินยาลดคอเลสเตอรอลอยู่ มันก็จะไปลดวัตถุดิบของการสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมนไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอาหารนะคะ ทานอาหารให้หลากหลายต่อมานะคะ อันที่ 2 ออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบบ resistance training หรือ weight training เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรน นั่นแปลว่าถ้าเธอเซ็กเสื่อมเธอก็ควรที่จะต้องไปออกกำลังกาย ทีนี้ในส่วนของการปรับสมดุลฮอร์โมนโดยใช้แบบนะวิตามินตัวที่สำคัญในเรื่องของเซ็กซ์ฮอร์โมนนะคะนั่นก็คือวิตามิน D3 การได้รับวิตามิน D3 ที่เพียงพอเลยเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการปรับสมดุลฮอร์โมนมาเป็นตัวแรกๆ ถ้าพูดถึงวิตามินนะวันละ 5,000 IU ต่อวัน ตัวที่ 2 ก็คือตัววิตามิน C คือวิตามิน C เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสร้างคอร์ติซอลฮอร์โมนเอาง่ายๆ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คอเลสเตอรอลเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนตัวแรกในกลุ่มของสเตียรอยด์ฮอร์โมนก็คือเพรกนิโนโลน ทางหนึ่งมันก็จะสร้างไปเป็นคอร์ติซอลฮอร์โมน อีกทางหนึ่งมันก็จะสร้างไปเป็นเซ็กซ์ฮอร์โมนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีวิตามินซีลงมา กระบวนการสร้างในฝั่งของการสร้างฮอร์โมนทั้งหมดมันก็จะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นพวกเราก็ควรที่จะเสริมวิตามินซีนะอย่างน้อยวันละ 1,000 มิลลิกรัมนะต่อวันทุกวัน มีเกลือแร่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ เกลือแร่ตัวนั้นก็คือ zinc สังกะสีสำคัญยังไง มันจะเป็นตัวที่จะใช้ในเรื่องของการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่ามีอาการแบบเฉื่อยชา ภาพ slow คิดช้า แล้วก็น้ำหนักเริ่มขึ้นลดยากนะกินนิดเดียวก็อ้วนง่ายอะไรเงี้ยก็คือมีปัญหาในเรื่องของการเผาผลาญพอเช็คเรื่องไทรอยด์มีปัญหาต้องเสริม zinc โอเคไหมแล้วสังกะสีเนี่ยก็ยังจะช่วยในเรื่องของการสร้างเซ็กซ์ฮอร์โมนเหมือนกันนะจ๊ะก็คือทั้งเทสโทสเตอโรนกับเอสโตรเจนเลยนะโดยเฉพาะในผู้ชายนี่คือสำคัญสุดๆต้องกา 3 ดาว เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ต้องกิน zinc วันละ 75 มิลลิกรัมนะจ๊ะต่อวันนะ ในผู้หญิงจะกิน zinc แค่ไม่เกินวันละ 50 มิลลิกรัมต่อวัน สรุปก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะเราก็มารู้จักในเรื่องของตัววิตามินเกลือแร่นะที่มีผลต่อในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนที่สำคัญในวัย 40 บวก โอเค วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ